ค่ายเบตง ไกลออกไปทางทิศใต้ของกรุงเทพมหานครไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรท่ามกลางป่าดงพงเขาอันหนาทึบในเขตอำเภอเบตงของจังหวัดยะลาอันมีเนื้อที่ติดต่อกับมาลายูของอังกฤษมันเป็นถิ่นฐานอันทุรกันดารยิ่งห่างไกลความเจริญภูมิประเทศเป็นป่าสูงขุนเขาสลับซับซ้อน ที่นั่นกองโจรหลายหมู่หลายพวกได้ตั้งค่ายหลบซ่อนตัวอยู่ในป่านี้และนานๆครั้งก็เปิดฉากการปล้นขึ้นสักครั้งหนึ่งมีการจับตัวเศรษฐีข้าบดีไปเรียกค่าไถ่บ้างบางทีก็ปล้นขบวนรถยนต์ที่เดินทางมาจากยะลา เสือใบขุนโจรผู้พิชิตเจ้าพ่อแห่งนครลพบุรีได้พาบริวารแห่งกองโจรเชิ้ตดำประมาณสามร้อยคนเศษอพยพมาจากนครหลวงเดินทางเข้าป่าลึกอำเภอเบตงการระดมกำลังอันมากมายนี้ทำให้สร้างค่ายอันแข็งแกร่งมั่นคงขึ้นได้เริ่มต้นด้วยการโค่นต้นไม้ปราบที่ปลูกบ้านพักปลูกสถานที่พยาบาลสร้างกองบัญชาการซึ่งมีวิทยุและเครื่องโทรศัพท์สนามอันเป็นสมบัติของกองทัพญี่ปุ่นที่เสือใบหาซื้อมาได้ค่ายเชิ้ตดำสร้างขึ้นตามแบบแปลนของนายสถาปนิกซึ่งในจำนวนสมุนโจรทั้งหลายนี้เสือใบมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาต่างๆหลายประเภท ธงประจำค่ายอันเป็นธงสีดำตาหัวกะโหลกถูกเชิญขึ้นยอดเสาอันสูงตระหง่านเป็นปฐมฤกษ์เมื่อตอน แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตอนหน้ากองพันเชิ้ตดำท่ามกลางเสียงแตรเดี่ยวเป่าคำนับสามจบ บัดนี้ค่ายเชิ้ตดำเสร็จเรียบร้อยแล้วมีสภาพคล้ายคลึงกับนิคมใหญ่ๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในระหว่างหุบเขาบนที่ราบสูงมีเนื้อที่ประมาณห้าสิบไร่มีค่ายขู่ประตูหอรบพร้อมสับรังปืนกลมั่นคงหอตรวจการคลังสรรพาวุธทุกแห่งติดต่อประสานงานกันได้รวดเร็วด้วยเครื่องโทรศัพท์สนาม เสือเภากับอดีตนายทหาร ห้าหก คนได้ประชุมวางแผนการต่อสู้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งรุกและรับตามหลักยุทธวิธีกองเสนาธิการของกองโจรเชิ้ตดำให้คำมั่นสัญญากับขุนโจรผู้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการสูงสุดว่าถ้าหากค่ายเชิ้ตดำแห่งเบตงจะแตกตำรวจต้องใช้กำลังประมาณ หนึ่งพัน คนและใช้เวลาโจมตีอย่างน้อยสองสัปดาห์ ระหว่างที่ค่ายเชิ้ตดำกำลังทำการก่อสร้างอย่างรีบเร่งทั้งกลางวันกลางคืนเสือใบได้ส่งผู้แทนไปเกลี้ยกล่อมโจรคณะเล็กหลายคณะให้มาร่วมมือกับเขาบรรดานายโจรทั้งหลายเคยได้ยินชื่อเสียงอันโด่งดังของเสือใบมาแล้วเมื่อเขามาเห็นความมีระเบียบเรียบร้อยกำลังรบอันแข็งแกร่งของกองโจรเชิ้ตดำเขาก็พาบริวารมามอบตัวเป็นสมุนเสือใบทันทีหัวหน้าโจรเหล่านี้ไม่มีความรู้ในวิชาทหารเสือใบจึงไม่ได้แต่งตั้งเขาให้เป็นผู้บังคับหมวดหรือผู้บังคับกองร้อย วันคืนผ่านไปความเข้มแข็งของกองโจรเชิ้ตดำก็ทวีขึ้นจนกระทั่งมีพลประมาณ หนึ่งพัน คนเสือใบได้รับอาวุธและเสบียงอาหารเครื่องเวชภัณฑ์เพิ่มเติมอีกมากเขามีเครื่องยิงระเบิดแบบสโตเกอร์บันมีปืนบาซูก้าแบบทันสมัยสามารถคว่ำรถถังขนาดใหญ่ได้เขามีปืนกลอากาศซึ่งปลดมาจากเครื่องบินมีอำนาจในการยิงอย่างดุเดือดการสร้างตัวในเบตงได้รับความสำเร็จผลตามแผนการเสนาธิการทุกประการ เสือใบส่งหน่วยกองโจรออกปล้นไม่เว้นวันพ่อค้าข้าบดีที่ทำนาบนหลังคนตกเป็นเหยื่อเสือใบทั้งสิ้นชื่อเสียงกองโจรเชิ้ตดำกระจายทั่วยะลาปัตตานีย้อนขึ้นมาหาดใหญ่สงขลาพวกโจรที่ปล้นพ่อค้าประชาชนที่หากินทางสุจริตธรรมถูกกองโจรเชิ้ตดำปราบพินาศสิ้นปะทะกันครั้งใดชัยชนะเป็นของหน่วยเชิ้ตดำอย่างง่ายดายเพราะพลรบของเชิ้ตดำได้รับการฝึกหัดเช่นเดียวกับทหารกองม้าแห่งเชิ้ตดำในบังคับบัญชาเสือเผาเข้มแข็งเด็ดขาดไม่แตกต่างกับกองพันทหารม้าที่ได้รับการฝึกหัดมาอย่างดีมือขวาถือแหลนมือซ้ายถือสเตนพวกโจรไร้กระจัดกระจายไปหมดแล้วประชาชนพลเมืองที่หากินในสุจริตธรรมนอนตาหลับพวกคนจนได้รับส่วนแบ่งจากกองโจรเชิ้ตดำโดยทั่วหน้าชื่อเสียงเสือใบแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วเป็นที่รักใคร่บูชาของประชาชนพลเมืองทั่วไปศัตรูของเสือใบคือพวกโจรและธนบดีที่สร้างความมั่งคั่งจากเลือดเนื้อคนจนเท่านั้น ขุนโจรได้จัดระเบียบแบบแผนค่ายเบตงขึ้นเป็นบทบัญญัติโดยอาศัยรากฐานแห่งความยุติธรรมเป็นที่ตั้งนายโจรและสมุนโจรแห่งกองโจรเชิ้ตดำทุกคนต่างจงรักภักดีต่อเขามันเป็นกองโจรที่เข้มแข็งที่สุดมีพลรบมากมายมีอาวุธยุทธภัณฑ์ที่ทันสมัยการฝึกหัดพลรบได้รับการฝึกหัดตลอดทั้งวันเสียงกระสุนปืนดังกังวานลั่นป่านั่นคือกองโจรเชิ้ตดำซ้อมการรบโดยวิธีลุกลับด้วยกระสุนจริง ทางราชการที่กรุงเทพได้ออกแถลงการว่าเสือใบซ่องสุมผู้คนเป็นกบฏในพระราชอาณาจักรซึ่งตำรวจจะกระทำการปราบปรามให้ราบคาบในเร็ววันนี้ รุ่งอรุณวันใหม่เสือใบยืนเด่นบนเนินดินสูงแวดล้อมด้วยเสนาธิการหลายคนขุนโจรสวมกางเกงขี่ม้าสีดำท็อปบูทหนังแกะสีดำเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีเดียวกันแต่สวมหมวกเหล็กมีสายรัดคางคาดเข็มขัดปืนพกท่าทางสง่าผ่าเผยราวกับแม่ทัพส่วนหัวหน้าโจรที่เป็นฝ่ายเสนาธิการก็แต่งกายเช่นเดียวกับเสือใบแตกต่างกันก็เพียงแต่สวมหมวกเบเล่แทนที่จะสวมหมวกเหล็ก สมุนโจรคนหนึ่งถือสเตนวิ่งมาแต่ไกลการสนทนาระหว่างนายโจรก็ชะงักลงชั่วขณะเสือใบมองดูพลสื่อสารซึ่งเข้ามาหยุดยืนข้างหน้าเขาแล้วรายงานให้เขาทราบด้วยคำพูดอันฉาดฉาน ได้รับวิทยุด้านที่สี่รายงานว่าตำรวจประมาณสองร้อยคนกำลังลงจากรถยนต์ลำเลียงมุ่งตรงมายังค่ายเราครับ ขุนโจรพยักหน้ารับทราบแล้วยิ้มเล็กน้อยแข็งแรงดีมากน้องชายแล้วเขาก็หันมาทางแขนขวาเขาซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการสั่งเตรียมรบเผาเสือเผายกมือวันทยาหัตถ์อย่างแข็งแรงแล้ววิ่งเหยาะๆไปจากที่นั่นพวกเสนาธิการต่างแยกย้ายกันไปเสือใบยกมือทั้งสองเท้าสะเอวกวาดสายตาไปรอบๆบริเวณค่ายของเขา แตรเดี่ยวกังวานขึ้นแล้วเป็นสัญญาณเกิดเหตุและเมื่อจบสัญญาณเหตุสำคัญปรากฏว่าพวกเราเชิ้ตดำชุลมุนวุ่นวายไปทั่วเสียงตะโกนกู่เรียกกันเสียงฝีเท้าคนวิ่งและคนเสียงฝีเท้าม้าสับสนอลหม่านธงรบหน้าประตูค่ายถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาทันทีประตูค่ายด้านตะวันออกทั้งสองบานเปิดเต็มที่ ที่เสาธงประจำค่ายกองโจรเชิ้ตดำต่างวิ่งเข้าแถวตามหมวดหมู่ของตนรวดเร็วและฉับพลันแต่เพียงชั่วครู่เดียวกองพันเชิ้ตดำก็ยืนเด่นเป็นตอนหมดและสะพรั่งพรึบไปทั่วบริเวณผู้บังคับกองร้อยสวมหมวกเหล็กยืนอยู่หน้าแถวทุกคนยืนอยู่ในท่าตรงเตรียมรับฟังคำสั่งจากขุนโจรผู้พิชิตซึ่งกำลังพาตัวลงมาจากเนินดินตรงมายังหน้าแถว ทันใดนั้นเองกองม้าแห่งโจรเชิ้ตดำก็เลี้ยวมุมโรงอาหารมาเป็นทิวแถว คอแซกแห่งเบตงสองกองร้อยนั่งอยู่บนหลังม้าอย่างอาถรรพ์ในเครื่องแบบชุดสีดำหมวกเบเล่มือขวาถือแหลนมีสเตนสะพายอยู่บนบ่า เสือเผาขี่ม้าไทยลูกผสมขนาดเกือบเท่าม้าเทศนำหน้าแถวเคียงคู่กับระดานางแมวน้ำภรรยายอดรักของเขาซึ่งแต่งกายในเครื่องแบบกองโจรเชิ้ตดำเช่นเดียวกัน กองม้าอันแข็งแกร่งยืนแถวเรียงสองอยู่เบื้องหลังกองโจรที่ยืนแถวอยู่เมื่อการจัดแถวเรียบร้อยเสือเผาบอกกองโจรทุกหน่วยกระทำความเคารพผู้บังคับการกองโจรเชิ้ตดำแล้วแขนขวาของขุนโจรก็ควบม้าสะบัดย่างวิ่งเข้าหาเสือใบหยุดยืนห่างจากเขาเล็กน้อยรายงานจำนวนและพลโจรทั้งหลายให้ทราบและขอคำสั่งเพื่อปฏิบัติการต่อไป เสือใบปลาบปลื้มเหลือที่จะกล่าวเขายกมือขวาแตะขอบหมวกเหล็กแล้วเดินไปยืนบนแท่นสูงที่จัดไว้สำหรับกล่าวคำปราศัยกับบริวารสายตาทุกคู่มองมายังเสือใบนั้นเต็มไปด้วยความเคารพรักถึงแม้บริวารที่เพิ่งมาร่วมงานกับเขาก็รักและเคารพเขาอย่างที่สุดความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณขุนโจรพูดขึ้นด้วยเสียงกังวาน พี่น้องทั้งหลาย ข้ายินดีจะบอกให้พวกเจ้าทราบว่าไม่ได้มีภัยอันตรายอะไรเกิดขึ้นเลยข้าได้สมมุติเหตุการณ์ขึ้นเพื่อดูความพร้อมเพรียงของพวกเจ้าเท่านั้นขอทุกคนจงปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างรวดเร็วฉับพลันเช่นนี้ตลอดไปแล้วเขาก็หันมายิ้มกับเสือเผา อนุญาตให้บอกเลิกแถวได้เผา เหมือนกับฝูงผึ้งแตกออกจากรังเมื่อสิ้นคำสั่งเสนาธิการโจรทุกหน่วยแยกย้ายกันออกจากแถวส่งเสียงเออาเฮฮายังคึกขนองขุนโจรลงมาจากแท่นปราศัยสัพยอกกับคนของเขาโดยทั่วหน้า แล้วเย็นวันนั้นเองเสียงแตรสัญญาณรบก็กังวานขึ้นอีกแต่เป็นสัญญาณรบเฉพาะกองม้าเท่านั้นเสือใบได้รับรายงานทางโทรศัพท์สนามจากยามคอยเหตุแจ้งว่ากองโจรม้าเหาะประมาณสามร้อยคนพร้อมอาวุธทันสมัยได้ยกกองเคลื่อนเข้ามาทางค่ายเชิ้ตดำอย่างมีระเบียบเรียบร้อยเสือใบสั่งกองม้าออกรบทันทีกองโจรม้าเหาะมีประมุขเป็นชาวจีนเป็นกลุ่มโจรที่ใหญ่ยิ่งทางภาคใต้มีกำลังพลและอาวุธไม่ยิ่งหย่อนกว่ากองโจรเชิ้ตดำสองสามวันมานี้หัวหน้ากองโจรม้าเหาะได้ส่งผู้แทนสามนายเดินทางมาพบเสือใบและมอบหนังสือของหัวหน้ากองโจรม้าเหาะให้ข้อความในหนังสือนั้นมีว่ากองโจรม้าเหาะถือว่าอาณาเขตทุกตารางนิ้วในจังหวัดยะลานี้เป็นถิ่นทำมาหากินของเขาขอให้กองโจรเชิ้ตดำหรือค่ายอพยพไปอยู่นอกเขตหรือมิฉะนั้นกองโจรเชิ้ตดำต้องทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับกองโจรม้าเหาะ เสือใบได้ปฏิเสธกับผู้แทนของโจรม้าเหาะเป็นอย่างดีเขาตอบว่าเขามีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะยึดมั่นตำบลนี้เป็นค่ายถาวรของเขากับบริวารต่อไปการเป็นพันธมิตรจะทำได้ก็ต่อเมื่อกองโจรม้าเหาะมีนโยบายตรงกันคือปล้นเฉพาะคนมั่งมีที่รีดนาทาเล้นคนจนไม่ใช่ปล้นคนมั่งมีที่หากินด้วยสุจริตธรรม หัวหน้ากองโจรม้าเหาะเห็นว่ากองโจรเชิ้ตดำแย่งความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในถิ่นของตนก็ตัดสินใจทำการรบเพื่อทำลายกองโจรเชิ้ตดำให้พินาศไป ประตูใหญ่หน้าค่ายเชิ้ตดำถูกเปิดออกแล้วกองม้าของเสือใบต่างควบม้าออกจากค่ายเป็นแถวเรียงสี่เสือใบกับเสือเผาขี่ม้านำหน้าแถวการรณรงค์ระหว่างโจรกับโจรต้องเป็นไปอย่างดุเดือดอย่างไม่มีปัญหา แล้วในครึ่งชั่วโมงนั่นเองเสียงปืนก็ดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องราวป่าหน่วยลาดตระเวนของเสือใบจำต้องทิ้งที่มั่นล่าถอยสู้พลางถอยพลางโจรม้าเหาะบุกทะลวงติดตามเข้ามาด้วยความย่ามใจและในเวลาเดียวกันคอสแซกแห่งเบตงก็มาถึง เสียงแตรเดี่ยวกังวานลั่นภูมิประเทศเป็นป่าละเมาะและทุ่งหญ้ากว้างขวางเสือเผาสั่งกองม้ากองร้อยที่หนึ่งอ้อมไปทางขวามือเพื่อตีโอบปีกการสั่งงานกับผู้บังคับกองร้อยเป็นไปอย่างรวดเร็วและเข้าใจกันดีกองม้าเชิ้ตดำที่เหลืออยู่อีกหนึ่งกองร้อยต่างลงจากหลังม้ากระจายแถวออกเป็นแนวกว้างหมอบยิงต่อสู้ข้าศึกอย่างดุเดือดธงประจำกองม้าปลิวไสวอยู่เหนือลม ขุนโจรทั้งสองหมอบนิ่งอยู่เคียงกันต่างถือทอมสันกระชับมั่นไว้ในมือผู้บังคับหมวดทั้งสามซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอดีตนายทหารม้ามาแล้วต่างนำหมวดโจรในบังคับบัญชาบุกเข้าหาข้าศึกซึ่งระดมยิงอย่างหนาแน่นหมวดที่สองตีปีกซ้ายของกลุ่มโจรม้าเหาะแตกยับแล้วลุกเลยเข้าไปกระทั่งเสือเผาต้องสั่งหยุดยั้งเพราะเกรงจะติดต่อกับกองบังคับการขลุกขลักและไม่มีความจำเป็นต้องลุกรวดเร็วเกินไปนัก การยิงของโจรม้าเหาะเริ่มยิงมาที่กองม้าเสือใบมีเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวผลรบขุนโจรหลายคนเสียชีวิตและบาดเจ็บแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเสียขวัญลุกเข้าไปเผาลุกเข้าไปสิวะประจันบานมาเลยเสือใบพูดอย่างดุเดือดเสือเผาซึ่งมีความรู้ในวิชายุทธวิธีอย่างดียิ้มให้นายของเขาลุกไม่ได้ครับข้าศึกกำลังมากกว่าอาวุธดีกว่าภูมิประเทศโปร่งตายอย่างนี้ลุกเข้าไปเราถูกปืนกลยิงตายหมดอย่าใจร้อนพี่ใบเดี๋ยวผมหลอกข้าศึกเดี๋ยวนี้ เสือเผาว่าแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งก้มตัวไปหมอบข้างผู้บังคับกองโจรม้าแล้วออกคำสั่งให้ล่าถอยลงมาทีละหมู่และให้ปืนกลเบาหมวดหนึ่งยิงตรึงข้าศึกไว้ คอสแซกแห่งเบตงแปลกใจไปตามๆกันที่ได้รับคำสั่งให้ล่าถอยแต่ก็จำต้องปฏิบัติตามคำสั่งการลุกอย่างรวดเร็วของหมวดที่สองเกิดผลร้ายทำให้เกิดถูกตีโอบเสือเผาต้องบัญชาการรบอย่างเข้มแข็งเขารู้สึกว่ากองโจรม้าเหาะมียุทธวิธียอดเยี่ยมแสดงให้เห็นว่าผู้บังคับบัญชาต้องผ่านการเป็นทหารมาแล้วแต่อย่างไรก็ตามกองม้าของเสือใบก็ล่าถอยลงมาเป็นแนวเดียวกันได้ในช่วงเวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้นพวกโจรม้าเหาะคืบหน้าเข้ามาบ้างแต่ถูกระเบิดยิงบ้างเงียบเสียงไปบ้างและคงจะมากันเพียงเล็กน้อยจึงไม่ได้บุกเข้ามาจริงจัง ที่แนวยอดไม้เบื้องหน้าโน้นเสือเผาแลเห็นพลุนัดหนึ่งแตกกระจายในอากาศเขายิ้มออกมาได้นั่นเป็นสัญญาณของกองม้าที่ยกไปด้านหลังของพวกโจรม้าเหาะเสือเผาสั่งกองโจรในบังคับบัญชาเขาให้ล่าถอยเข้าป่าโปร่งทันทีข้าศึกตกหลุมพรางแล้วลุกประชิดติดตามเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายป่าละเมาะนั้นกองม้าเสือใบปรากฏตัวออกมาให้เห็นเสียงชัยโยโห่ร้องเสียงปืนดังขึ้นลั่นป่าคอสแซกแห่งเบตงควบม้าเข้าหาเป็นแถวหน้ากระดานรักแร้ข้างซ้ายหนีบคาบายระดมยิงมือขวาถือแหลนในท่าเตรียมแทงเสียงฝีเท้าม้าเสียงปืนเสียงชัยโยโห่ร้องทำลายขวัญกองโจรม้าเหาะจนบังเกิดความระส่ำระสายทันที กองม้าของเสือเผาที่อยู่ด้านนี้ถอยเข้าป่าตามคำสั่งต่างรีบขึ้นขี่ม้าประจำการของตนแล้วยกกองออกประจันบานข้าศึกอย่างดุเดือดเหล่าโจรม้าเหาะถูกตะลุมบอลทั้งสองด้านก็แตกพ่ายยับเยินทิ้งอาวุธวิ่งหนีเอาตัวรอดและเมื่อเข้าประชิดตัวแหลนของคอสแซกแห่งเบตงก็พุ่งเสียบทะลุอกข้าศึกอย่างน่าตื่นเต้นหวาดเสียว โจรม้าเหาะแตกยับถูกฆ่าตายเกลื่อนกลาดพวกเชิ้ตดำควบม้าไล่ติดตามข้าศึกประหัตประหารด้วยคาบายคู่มือล้มตายเหมือนใบไม้ร่วงแทบไม่มีใครเหลือชีวิตรอดกลับไปเลยกลุ่มโจรม้าเหาะได้รับความพินาศอย่างใหญ่หลวงประมุขแห่งโจรม้าเหาะถูกทอมสันของผู้บังคับหมวดคอสแซกแห่งเบตงคนหนึ่งนอนคว่ำหน้าตายอยู่ข้างแอ่งน้ำเล็กๆแต่งกายคล้ายทหารต่างดาว กองม้าแห่งกองโจรเชิ้ตดำต่างกลับมารวมกำลังกันตามเดิมผู้บังคับหมวดสั่งให้ช่วยเหลือคนเจ็บก่อนอื่นแล้วแบ่งกำลังส่วนหนึ่งเก็บศาสตราวุธของโจรม้าเหาะที่ทิ้งไว้เกลื่อนกลาดในสนามรบส่วนศพกองโจรม้าเหาะหลายร้อยปล่อยนอนตายในท่าต่างๆกัน ขุนโจรผู้พิชิตควบม้าเข้าหาเสือเผาสมุนแขนขวาของเขาซึ่งทำหน้าที่เสนาธิการเสือใบยื่นมือขวาที่สวมถุงมือให้จับ ไอ้เกอแก้วไอ้น้องเอ้ยยุทธวิธีแกเก่งมากแกยังคงปฏิบัติหน้าที่การรบได้ดีคล้ายกับว่าแกยังเป็นนายทหารม้าอยู่แน่ไปเลยเผา แล้วขุนโจรก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาแสดงความปิติยินดีในชัยชนะอันง่ายดายของเหล่ากองม้าเชิ้ตดำโดยไม่ได้ใช้กำลังทหารราบเข้าช่วยเลย <laughs> เขาควบม้าพาเสือเผาตรวจยุทธบริเวณและบัญชาการในเรื่องการยึดอาวุธยุทธภัณฑ์ของข้าศึกต่างๆที่ทิ้งไว้บรรดาโจรเชิ้ตดำต่างรื่นเริงสนุกสนานโห่ร้องเกลียวกราวธงพื้นสีดำตาหัวกะโหลกยังสะบัดพลิ้วแต่ธงประจำกองของโจรม้าเหาะกลิ้งอยู่บนพื้นดินข้างศพคนถือธง อีกชั่วโมงให้หลังเสียงแตรเดี่ยวบนหลังม้ากำลังทำเพลงเดินแว่วมาตามสายลมประตูค่ายเชิ้ตดำถูกเปิดออกรับบริวารโจรทั้งนายและพลรบต่างวางมือจากงานวิ่งออกมาจากที่พักของตนเพื่อต้อนรับกองม้าที่กลับมาจากการรบและมีข่าวทางโทรศัพท์แจ้งให้ทราบล่วงหน้ามาก่อนเราว่าคอสแซกแห่งเบตงทำลายกองโจรม้าเหาะพินาศไปสิ้นข่าวชัยชนะจากโทรศัพท์สนามนี้เองทำให้บริวารโจรทั้งหลายรอที่จะยินดีปรีดาไปตามๆกัน กองม้าสองกองร้อยเคลื่อนขบวนใกล้เข้ามาแล้วเจ้าพ่อเบตงนั่งอยู่บนหลังม้าเป็นสง่าผ่าเผยนำหน้าแถวถัดมาคือเสือเผาและผู้บังคับกองร้อยอีกสามคน ขุนโจรนำหน้ากองม้าผ่านเข้าประตูค่ายท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องเขายกมือขวาโบกให้บริวารเขาและยิ้มออกมาได้เมื่อสมุนโจรบางคนต้อนรับเขาด้วยการยิงปืนขึ้นสู่อากาศจากการสู้รบคราวนี้เสือใบต้องเสียบริวารไปยี่สิบคนบาดเจ็บสาหัสแปดคนส่วนเขากับเสือเผาไม่ได้รับภัยอันตรายอะไรเลย